สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะ มาพบมาพอกัน เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ใกล้เขามาแล้ว เมื่อนี้ยี่สิบเจ็ด แล้วคุณพ่อคุณแม่ เหลือเวลาอีก สามสี่ วันเท่านั้นนะคะ ก็จะฮอดรัฐบาลไทย สอง พฤษภาคม หกเจ็ด แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะคะเซียนส่องจะพยายามนะคะ คัดสรรที่ดีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ ก่อนสิไปรับชมรับฟังคือเก่าเขามาเบิ่งคลิปใดแล้วปึ๊บโหลดนะคะ กดเข้ามาเห็นหน้าเซียนส่องยามใด กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแล้วนะคะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะ ว่าเป็นจังใดกันบ้าง สารทุกข์สุขดิบก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเลขก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกของมือนี้นะคะ ที่เซียนส่องได้ มานำเสนอนะคะ เป็นแนวทางที่ดีที่เด็ดที่ เอฟ ซี หลายท่านหลายคน รอคอยลอยข้อออแมนรอคอยนะคะ ก็คือเลขวิ่งของอไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ล่างอย่างเดียวอ่า เอฟ ซี โทรมาแน่ถามมาแน่คอมเมนต์แน่นะคะ ทักไลน์มาแน่ มาไปเซียนส่องคือหาบ่เจอเพิ่นก็นานมาแห่งงวดนี้นะคะกะบ่ทันได้นานดอกคุณพ่อคุณแม่ยังพอทันอยู่ มื้อนี้พร้อมที่จะนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแล้ว พร้อมจะนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปประกอบการตัดสินใจ เอาไปจับใส่ของผู้นั้นผู้นี้แล้วนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ผาดบ่เกินงวดคือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ธรรมดานะคะสำหรับอบ่ประสงค์ออกนามนะคะอ่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของอบ่ประสงค์ออกนามเนาะ ขอแน่จักหน่อยเถาะเออ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจแน่จักหน่อยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะว่า เลขวิ่งอบ่ประสงค์ออกนามนี่ มันมีเลขแค่โตเดียวค่ะนะเออ มีเลขโตเดียวเส้นซองกะจักสิเฮ็ดจังใดนะคะ มันจังสิฮอดสิบนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนสิไปเบิ่งโตเลขตัวเดียวอดใจรออีกสักนิดนะคะเซียนส่องขอนำเสนอสิ่งดีๆ ที่ดีที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ พร้อมส่งแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ไก่เบิดแล้วนะคะสำหรับนี่ ครีมหน้าใสของเรานะคะบังเบอร์โทรเบอร์โทรบังบ่นี่เอาเอาว่ามุมนี้เพราะว่ายังบ่มีตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดขายพุ่งกระฉูดมากแล้วก็ของใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่กับเซียนส่องสิบกว่ากระปุกนี่ละคุณพ่อคุณแม่ไผสั่งก่อนได้ก่อนเด้อจ้ะถ้าผู้ใดสั่งมาที่หลังนะคะ อาจจะต้องรอของโดนเพราะว่า ขายดีคักค่ะนะเออ เอฟ ซี ใส่ดีที่แรกสั่งไปซองกระปุกก่อนว่าสั่นเพราะว่าเซียนซองแนะนำว่าต้องใช้ติดต่อกันนะคะอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะคุณพ่อคุณแม่สั่งกระปุกเดียวก็ได้อยู่แต่บัดนี้ถ้าใส่ดีเดบัดนี้พอใส่เบิดแล้วสิมาสั่งเพิ่มบัดนี้อ้าวซัวของสิไปฮอดมันก็บ่ต่อเนื่องคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นเซียนซองอยากแนะนำสองกระปุกขึ้นไปนะคะจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนาะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผู้ใดที่มีสิวมีห้อยสิวหรือว่ารอยดำรอยแดงผิวบ่สม่ำเสมอ แต่งหน้าไม่ติดนะคะเอ่อเอิ้นว่าอย่างล่ะลูกขุมขนกว้างยังสินะคะช่วยได้เลยนะคะใช้แล้วสวยใช้แล้วรวยนะคะติดต่อเซียนสองมาได้เลยลงเบอร์ให้แล้วตรงนี้เหมือนเดิม ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ทักมานะคะ <laughs> เอานี่ละค่ะก็คือ สิ่งที่น่าสนใจขอแน่จากน้อยอย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวด่ากันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะขอทำเวลาแน่นะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์แน่จากน้อยซื้อดอกนะคะตัวเลขก็เอามาให้คือเก่าหั่นละ เว้าถึงแนวทางของอบ่ประสงค์ออกนามนี่นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะหลุดไปนะคะคือจังตีเซียนซองบอกหั่นละ ถ้าเพิ่นหลุด ตั้งแต่เพิ่นเอามาปล่อยทางช่องนะคะเพิ่นจะหลุดบ่เกินงวดคุณพ่อคุณแม่ ฟันล่างเป็นล่างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเฮากะเนาะกันไว้แน่ค่ะนะเออเพิ่นสิมั่นใจของเพิ่นก็สร้างเพิ่นเถาะนะคะเฮาเป็นผู้เบิ่งแนวทางเป็นผู้หาแนวทางนะคะกะถ้ามักกะกันกันไว้หน่อยนะคะเอาบาดนี้พร้อมแล้วดิคุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะนำเสนอแล้วนะคะขอเขียนสักครู่นะคะเลขตัวเดียวเนี่ย <laughs> ต้องลีลาเนี่ยนะคะบ่ฮอดสิบนาทีมันบ่ได้นะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดที่ฟ้าวนะคะ อ่า เปิดทิมไว้แล้วค่อยกลับมาเบิ่งก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่าฟ้าวข้ามไปข้ามมาเบิ่งโฆษณาให้กันน้ำแน่นะคะเบิ่งให้กันโดนๆนะคะพ่อให้เซียนซองมีกำลังใจเนาะ เลขวิ่ง ล่างอย่างเดียว อไม่ประสงค์ออกนาม ประจำงวดวันที่ สองพค หกเจ็ดนะคะสำหรับงวดนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งพร้อมกัน <laughs> คุณพ่อคุณแม่เห็นโตไอ้ได้ยินโตเลขแล้วหนีจากเซียนซองซะอ่ะ เม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะให้มาเม็ดเดียวคือเก่าเนาะ นี่ละเป็นยัง เอฟ ซี คือรอค่อยร้อยข้อแทะนะคะเพิ่นฟันมาให้แคนๆสถิติของเพิ่นกับบ่ธรรมดานะคะ อ้าว นี่หนึ่งสองสามพร้อมหรือยังคะ อ้าว <laughs> เออเป็นหลายๆเขาว่าสิจือให้อีหลีนี่ค่ะ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะคะวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะของอไม่ประสงค์ออกนามนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด อบ่ประสงค์ออกนามฟันวิ่งไปที่หนึ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ สูตรของเพิ่นเป็นล่างอย่างเดียวเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือว่าหละ จังใดผู้ใดที่มักแนวทางของเพิ่นก็อย่าลืมบนไว้นั่นแน่นะคะหรือว่าคิดว่าเลขหนึ่งนี่สิเป็นตำมาบ่คุณพ่อคุณแม่สามารถคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะคะ หนึ่งจะมาคู่กับอะไรดีหรือว่าจะไม่มาเลยนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องได้เนาะอ่าแคปหน้าจอนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางนี้นะคะเพิ่นจะหูดีว่า เปอร์เซ็นต์เนาะสถิตินะคะที่เอ่อตั้งแต่เพิ่นมาปล่อยนี่ก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะคะสำหรับอบ่ประสงค์ออกนามนะคะจังใดก็มาลุ้นกันในงวดนี้เนาะว่าจะเป็นจังใดนะคะคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้เซียนส่องอยากให้ เอฟ ซี ห้ามพลาดทางช่องเด็ดขาดนะคะเมื่อเช้านี้คุณพ่อคุณแม่ มีคุณพ่อ เอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่งนะคะเพิ่นโทรมาให้แนวทาง บอกว่าเพิ่นเข้ามานี่ปีนี่ถือทั้งบนทั้งล่างนะคะเป็นแนวทางที่เพิ่นไปได้มากคือกันอ่ามีกลุ่มไปได้มากคือกันเพิ่นบอกว่าอยากเอามาแบ่งปันนะคะอยากให้เพื่อนๆทางช่อง ได้เงินได้ทองใส่ว่าสั่นอยากให้ถูกบ่หวังหยังนะคะขอแค่ทุกคนถูกทุกคนเฮนะคะแล้วก็ที่สำคัญบอกคุณแม่อยากให้เซียนส่องมี เอฟ ซี ติดตามหลายๆบอกเลขมันถือว่าจักสิมีคนติดตามหลายว่าสั่นบู๊ยคือเว้าดีแท้สันนี่แล้วตัวเลขน้อยแห้งนะคะบนกับบ่หลายหางคุณพ่อคุณแม่ล่างกับบ่หลายหางเน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างจังใดผู้ใดรอคอมเมนต์รอได้เลยนะคะถ้าบ่มีผู้คอมเมนต์เซียนส่องบ่ออกมานำเสนอนะคะเออ <laughs> คือการอ่าครู เอฟ ซี แล้วเรียบร้อยบ่ได้ครูนะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องหน่อยนะคะว่าอยากได้หรือเปล่านะคะแค่นั้นเองเนาะคุณพ่อคุณแม่อ้าวบอกมาหลายใหญ่ห้างนะคะเวลาก็ยังบ่ได้นะคะจังใดกะก่อนจะปิดคลิปนะคะขอนำเสนอนะคะสิ่งที่น่าสนใจอีกสักครู่นะคะนี่เลยนะคะเซียนส่องบอสามารถบอกอาราคาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ก็เลยให้ติดต่อมานะคะทักไลน์มาจะดีกว่านะคะหรือว่าโทรมาก็ได้แต่โทรย้ำหน่อยนะคะพอเซียนส่องบอคอยว่างรับโทรศัพท์เนาะเป็นครีมใช้เฉพาะกลางคืนนะคะ สัมผัสแรกที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทานะคะ สัมผัสได้เลยว่าตื่นขึ้นมานะคะหน้าจะอิ่มฟูแล้วก็ นุ่มขึ้นนะคะหน้าเนียนหน้านุ่มขึ้นนะคะจากที่ทารองพื้นหรือว่าทาแป้งนี่โอ้ยเป็นโอกโลกยุ้นบอกเข่าหน้าแม่ลูกว่าสั่นใส่ตัวนี้ขึ้นเดียวเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ตื่นขึ้นมานะคะมือนั้นคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าอ้าว แป้งคือเขาหน้าทีแท้นะคะรองพื้นคืออยู่หน้าดีแท้นั่นแหละเขาเอิ่นว่าแต่งหน้าติดนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากให้ลองจริงๆนะคะเป็นครีมออร์แกนิกเนาะบอแพ้นะคะสำหรับใครที่แพ้ง่ายแนะนำมากๆนะคะเพราะว่าเซียนซองนี่เป็นคนที่แพ้ง่ายมาก นี่ย่างออกไปนี่คุณพ่อคุณแม่แดดจ้าๆนี่แพ้แล้วดิ คือแพ้รังสี ยู วี นะคะหนาบอบบางเคยแพ้สารมากนะเนาะแล้วก็ถือฝุ่นแน่นี่ขี่รถมอไซค์นี่ฝุ่นตีนาเกาะนานี่เป็นโหลดจะนี่เส้นซองน่ะเป็นคนแพ้ง่ายแพ้น้ำแพ้ยังนี่แพ้ง่ายนะคะใส่ตัวนี้แล้วบ่แพ้นะคะเส้นซองก็เลยอยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่หายห่วงได้เลยนะคะเป็นครีมออร์แกนิกนะคะไม่ใช่ไม่ใช้สารประหลอดนะคะโอเคเนาะลองได้เลยนะคะแนะนำนะคะจะได้สวยๆเรื่อยๆไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะติดต่อมาได้นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวยังไงเราไปตามแนวทางทีดีทีเด็ดกันต่อในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ